โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมช่อง Home Six นะครับก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม Elite Strike กันนะครับผม ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็ได้มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับเข้ามาคอมเมนต์หาผมนะครับว่าทำไมเกมช่วงนี้ครับมันถึงเล่นไม่ได้เลยนะครับผมผมก็งงนะครับว่าทำไมเขาคอมเมนต์มาแบบนี้ครับผมเพราะว่าตอนนั้นผมก็ไม่ได้เข้าไปเล่นเกมเลยครับ ไม่ได้รู้เลยครับว่าทำไมเกมมันเข้าไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับพอผมงงกับคอมเมนต์นี้ครับผมก็ได้เข้าไปในเกมนะผมปรากฏว่าผมก็เข้ามาได้เหมือนกันนะครับ มันก็เข้าไปค้างที่หน้าโหลดอยู่อย่างนั้นนะครับผมรอยังไงมันก็ไม่มานะครับ คราวนี้ครับผมก็เข้าไปใน Play Store ครับพิมพ์ว่า Elite Strike นะครับผม มันก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเขียนว่าอุปกรณ์กับแอปนี้มันไม่รองรับกันอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วพอผ่านไปสักพักนะครับผมผมก็พิมพ์เข้าไปใหม่นะครับ ปรากฏว่าคราวนี้มันก็ได้หายออกไปจาก Play Store แล้วครับผมทีนี้พิมพ์ยังไงก็พิมพ์ไม่เจอแล้วครับ แล้วล่าสุดนะครับผมผมก็ได้เจอตัวเกม Elite Strike แล้วละครับผมแต่ว่าตัวเกมไม่ได้ชื่อ Elite Strike แล้วละครับแต่เปลี่ยนชื่อเป็น Bullet Angel X-Shot Mission M นะครับผมแล้วก็ผู้ให้บริการใหม่นะครับผมเป็น King Game Studio แล้วครับผมไม่ใช่ Sungray นะครับผมดูเหมือนว่าเกม Elite Strike จะได้ทำการไปซุ่มพัฒนาใหม่นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นผู้ให้บริการใหม่นะครับผมแล้วสำหรับตัวเกม Bullet Angel X-Shot Mission M นะครับผมตอนนี้นะครับก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วครับผมเพียงพิมพ์คำว่า X-Shot นะครับผมก็จะสามารถเจอได้เลยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข่าวสารนี้ครับผมถ้าใครนะครับยังคิดถึง Elite Strike อยู่ครับตอนนี้ครับก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบข่าวสารนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไว้เจอกันครับ